ครับเราจะมาเริ่มต้น เขียนโปรแกรมนะครับ สำหรับ S T M สามสิบสอง โดยใช้ Coupe S T M สามสิบสอง เขียนนะครับตาม วงจรนี้นะครับ เราก็เข้าที่ Coupe S T M สามสิบสอง Coupe I D E นะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับเราก็กด new project นะครับ new new project นะ S T M สามสิบสอง project นะครับ ต้องรอเขาด้วยนะครับในการเขียนโปรแกรมนี่รู้สึกว่าเขาจะลิงก์กับอินเทอร์เน็ตตลอดนะครับเพราะว่าเวลาเราจะใช้อะไรเนี่ยเขาก็จะโหลดมาให้โหลดมาให้นะครับ บางทีมันไม่มีในเครื่องเดี๋ยวเขาจะโหลดมาให้ให้เราพิมพ์ไปก่อนนะครับอย่างเช่นเบอร์พวกนี้นะครับถ้าถ้าเครื่องเราลงใหม่ๆมันไม่มีเราพิมพ์ไปปุ๊บเนี่ยมันจะต้องรอแป๊บหนึ่งเขาจะโหลดมาให้นะครับเราจะพิมพ์คำว่า S T M สามสอง F หนึ่งศูนย์สาม C หก นะครับเพราะว่า C หก เนี่ยเราเขียนโปรแกรมเนี่ยเราเอาไปใส่ C แปด ได้นะครับ แต่อย่าไปเขียน C แปด นะครับถ้า C แปด เราเอามาเขียนลง C หก ไม่ได้นะครับ มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราใช้เบอร์ต่ำนะครับแต่ไปเขียนกับเบอร์สูงได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอตัว Proteus นะครับที่เรา simulate การทำงานเนี่ย มันทำงานได้แค่ C หก นะครับเพราะฉะนั้นเราไปเขียน C แปด ปุ๊บเนี่ยเราเอามาทดลองกับไอไอไอโปรแกรมใน Proteus ไม่ได้นะครับ โอเคแล้วก็พิมพ์ next ไปนะครับ เราเลือกแล้วนะครับเบอร์นี้นะครับ พิมพ์ next ไปนะครับ อันนี้ก็จะให้ เราอัปเดตอยู่เรื่อยนะครับ จะเอาออกก็ออกไม่ได้โอเคนะฮะไปที่ ถ้าให้ตั้งชื่อโปรแกรมนะเราเราตั้งชื่อว่า test สามก็แล้วกัน test สามนะครับ test สาม คลิกภาษา C นะครับ executable นะครับ S T M สามสิบสอง Coupe นะครับ แล้วก็คลิก finish นะครับคลิกโอเคไป คลิก finish ไปนะครับ เราก็จะเริ่มสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ อ่าก็จะได้รูป ไอ ซี มานะครับ ไอ ซี มานะครับเราก็ตั้งชื่อ ไอ ซี ขา ไอ ซี ก่อนนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ อ่าก็มีอ่าหลายตัวนะครับที่เราบอกไว้เมื่อกี้นะครับ ว่ามี Hertz นะครับ Hertz นะเป็น output นะครับเอา output Hertz นะเราคลิก output นะครับนะได้แล้ว output หนึ่งตัวนะครับ เราได้ enable นะครับ enable นะครับ enable เราต่อไปที่ เอ หก นะครับ ก็เป็น output เหมือนกันนะครับ enable ไอ จี บี ที นะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีอ่า analog นะครับ analog analog สำหรับหมุน volume speed นะครับ เราก็จะใช้ บี ศูนย์ นะครับ บี ศูนย์ นี่มันก็จะเป็นอ่า บี ศูนย์ ก็อ่า เอ ดี ซี หนึ่ง นะครับ Channel แปด นะครับอันนี้หมายถึงว่าเราใช้ ชุด เปลี่ยน ดิจิตอลเป็นอนาล็อกนะครับอนาล็อกเป็นดิจิตอลนะครับแต่มันอยู่ที่ channel ที่แปดเขาจะเขียนไว้นี่ครับ เวลาเราเราใช้เราก็จะรู้ว่าเราใช้ channel แปดนะครับ เอ ดี ซี หนึ่ง นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น อาร์ ซี เค สำหรับ อาร์ ซี เค สำหรับ จอ แอล ซี ดี จอ แอล ซี ดี ก็จะมีสาม สามพอร์ตนะครับเป็น output นะครับ เป็น output นะครับอันหนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อที่หลังนะครับเราเลือกก่อนเราเลือกพอร์ตก่อนนะครับ เลือกพอร์ตเดี๋ยวมาตั้งชื่อที่หลังนะครับ output เหมือนกันนะครับ สองแล้วครับ Data นะครับ อันนี้เป็น Data นะครับ ก็เป็น output เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อที่หลังนะครับ อ่า output port นะครับ มีอะไรอีกนะครับ อ่าก็มีอ่า สิบเอ็ด สิบสองนี่ก็จะเป็น input นะครับ input นะเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อที่หลังนะครับเราจะเป็น เอส ที กับ start stop กับ หนึ่งเฟสสามเฟสนะครับ อ่าเป็น input เหมือนกันนะครับอ่า อ่าหมดหรือยังยังนะครับยังมีอีกอันตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะ เอฟ ยู นะครับ เอฟ ยู ก็คือสัญญาณ fault นะครับสัญญาณ fault นี่เราจะใช้ interrupt นะครับ interrupt นะ ไอ จี จี พี ไอ โอ นะ external interrupt สี่นะครับ อ่าเอาครับ ก็เอาแค่นี้แหละครับมีแค่นี้แหละครับนะ อ่าแต่ปุ๊บปุ๊บอ่าทีนี้เราไปไป set clock ก่อนเรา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 เลือกเราเลือกขาไว้หมดละส่วนไอ output input อ่าหกพอร์ตของ timer ที่เราจะสร้างเป็น PWM อ่ะเดี๋ยวเขาเลือกเลือกเองนะครับเขาจะเลือกให้เราเองนะไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลนะครับเอาไปที่ clock เอาไปที่อ่า อาร์ ซี ซี ก่อนนะครับ อาร์ ซี ซี นะครับแล้วไปเลือกอ่า high speed clock นะครับก็คือเราใช้คริสตัลภายนอกนะครับ นะ พอเราใช้คริสตัลภายนอกแล้วเนี่ยเราไปที่ clock config นะครับ นะฮะ clock config ก็จะมีการเลือกใช้คริสตัลนะครับนะอันนี้เราก็ไม่ไม่ใช้นะครับเราใช้คริสตัลภายนอกนะรูปอยู่ตรงนี้นะครับ รูปอยู่ตรงนี้นะครับคริสตัลภายนอกนะครับก็เลือกไปปุ๊บนะครับ เลือกคริสตัลภายนอกแล้วนะครับมันคริสตัลภายนอกเราต่อไว้แปด แปดเมกะเฮิรตซ์นะครับก็จะออกมาแค่แปดเมกะเฮิรตซ์เพราะว่าเรา ไม่ได้ทวีเขาเรียกทวี ความถี่ขึ้นนะครับหรือว่า synthesizer ความถี่ให้สูงขึ้นนะครับเราก็มาคลิก ความถี่ให้มันสูงขึ้นโดยการคลิก synthesizer ตรงนี้นะครับ นะครับ พี แอล แอล นะ clock นะครับ พี แอล แอล เนี่ยมันเป็น phase lock loop นะครับเพื่อว่าทวีความถี่ได้นะครับ แล้วก็เราก็ไปเลือกนะครับ การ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 หารนะครับ ถ้าหารสองปุ๊บนี่มันก็จะได้สิบหกเลย พี แอล แอล นี้จำไว้นะครับว่า พี แอล แอล หารนะครับมันจะเพิ่มนะครับมันจะเพิ่มนะครับคูณมัน คูณคูณเนี่ยมันก็จะลด <laughs> มันมันมันต่างกันตรงนี้นะครับ อ่าโอเคเราคูณสี่ปุ๊บนะฮะพอคูณสี่ปุ๊บเราได้สามสิบสองเราตั้งใจจะให้ใช้อ่าอ่า system clock นะครับสามสิบสองแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ สังเกตดูว่า พอเราได้สามสิบสองปุ๊บ ข้างในเราจะมี analog to digital นะครับซึ่งมันสูงอย่างนี้ไม่ได้มันก็จะแดงเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหารมันลงนะครับ สิบหกมันเป็นสิบหก สิบหกเมกนะครับ สิบหกเมกเราก็ต้องหารสี่นะครับ อ่ามันจะเหลือแปดนะครับเพราะมันจะใช้แค่แปดเองนะครับแล้วส่วนต่างๆเหล่านี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับเขาก็จะไปจัดการ เองในในวงจรนะครับเดี๋ยวเขาก็เขียนโปรแกรมให้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ คือถ้าเราไปรู้จักมันหมดทุกอย่างนี่นะฮะลำบากมากเลย นะฮะลำบากมากในการเขียนโปรแกรมแต่เราใช้รูปภาพอย่างเงี้ย ได้หมดนะครับคลิกตามผมเนี่ยฮะมันก็มันก็จะทำได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่า config อ่า clock เรียบร้อยแล้ว อ่าคราวนี้ก็มาที่ มาที่อ่า อนาล็อกนะครับอนาล็อกอนาล็อกก็คือดิ อ่า ดิจิตอลเป็นอนาล็อกอนาล็อกเป็นดิจิตอลนะครับเราเมื่อกี้เราใช้ เอ ดี ซี หนึ่งนะครับ อ่าใช้ เอ ดี ซี หนึ่งนะครับ มันก็จะคลิกให้เราเป็น แปดเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นแปดเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันละนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันละทีนี้เรามาตั้งชื่อ อ่าเลือกอันนั้นก่อน เลือกอ่า timer ก่อน timer เราต้องใช้ timer ถึงสามตัวนะครับเพราะ timer หลักก็คือ timer สองนะครับเพื่อเพื่อจะ generate อ่า PWM นะครับ หนึ่งสอง channel นะครับ ตัวหนึ่งได้สอง channel ก็คือด้านด้านบวกกับด้านลบนะฮะ ด้านบวกกับด้าน negative นะครับ มันก็จะต้องมีสัญญาณสองสองสัญญาณนะครับ positive negative หรือด้าน high หรือด้าน low นะจะเรียกยังไงก็แล้วแต่นะครับ นะ channel หนึ่งก็จะมีด้าน high กับด้าน low ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ถึงหก channel นะครับ ก็เลือก timer นะครับ timer หนึ่งนะครับ พอเลือก timer หนึ่งแล้วนะครับ เขาก็จะ ใช้ช่องเราเติมว่าเราใช้ clock ภายในนะครับ ตัวนี้นะครับ clock ภายในนะครับ เราก็ต้องเลือก internal นะ clock นะครับนะเสร็จแล้ว channel หนึ่ง channel สอง channel สามให้ทำจะให้เป็นอะไรนะครับ เราก็ต้องเลือกให้เป็น P W M generation นะครับ generation ก็คือการ สร้างเรียกว่าสร้าง generation สร้าง สร้าง P W M นะครับ สร้าง P W M เป็น channel หนึ่งกับ channel หนึ่ง negative นะครับ channel หนึ่งกับ channel หนึ่ง negative นะครับนะ timer นะครับ channel หนึ่ง หนึ่ง negative นะครับนะฮะ generate นะครับ P W M generation channel หนึ่งแล้วก็ channel หนึ่ง negative ได้ได้หนึ่งได้สองช่องแล้วนะครับ ไปอีกสองช่องนะครับ ก็คือ P W M channel สองแล้วก็ channel สอง negative นะครับ อันที่สามก็คือ P W M generation generation channel สามกับ channel สาม negative นะครับ พอได้สามอันปุ๊บเราเราสังเกตดูตรงนี้นะครับเขาเขาใส่ใส่ชื่อให้เราแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยตรงนี้นะครับเขาใส่ชื่อให้เราละเขาเขาเลือกพอร์ตให้เราแล้วแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องมาตั้งอ่าพารามิเตอร์มันก่อนนะครับพารามิเตอร์ ไอ้พวกนี้เราไม่ต้องคลิกอะไรนะครับพารามิเตอร์เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ อ่า ก็คือ counter mode up นะครับ ก็ up ไป ส่วนอ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ counter